สวัสดีครับ มาพบกับกระผมอีกแล้ว เช่นเดิมและเช่นเคยนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ควรพลาดอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมมารับซื้อในราคาที่แพงมากนะครับ เป็นเหรียญที่ผมอยากจะได้ ในรูปแบบของกระผมนะครับ เหรียญรุ่นที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้เป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา 50 สตางค์ ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2538 นะครับ ให้ราคาแพงเหรียญละ 40,000 บาทนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปไปอย่างช้าๆใจเย็นๆให้เข้าใจด้วยนะครับ จะได้รู้เป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ เพราะว่า เหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. นี้มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่มีราคาแพงผมตามหานะครับ ก็คือมีข้อแตกต่างอยู่แล้วนะครับ ระหว่างแบบที่ไม่มีราคาและแบบที่มีราคานะครับ ส่วนจะแตกต่างจุดไหนดูแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชม ประกอบกับคำบรรยายจากกระผมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาชมทางด้านหน้าของเหรียญแบบที่มีราคาแพงก่อนนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญแบบที่มีราคาแพงนั้น ให้ดูข้อความคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ตัวสระอิและหางของตัวชอช้างนั้นนะครับ จะห่างจากขอบเหรียญมากเลยนะครับ จะห่างมากเลยนะครับ และฐานของตัวชอช้างนะครับ ก็จะเกือบชิดติดกับพระพักตร์ของพระองค์ท่านเลยนะครับ จะเกือบชิดเลยนะครับ และให้ดูข้อความคำว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ หัวของตัวรอเรือนั้นก็จะเกือบชิดติดกับพระเศียรของพระองค์ท่านเช่นกันนะครับ แบบนี้คือแบบที่มีราคาแพงนะครับ มาเปรียบเทียบกับแบบที่ไม่มีราคานะครับทีนี้นะครับ ก็ให้ดูจุดเดิมนะครับ ดูจุดเดิมเลยนะครับ ตัวสระอิและหางของตัวชอช้างนั้นก็จะ เข้าไปใกล้ขอบกว่าแบบที่มีราคาแพงที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ จะใกล้กว่านะครับ และก็นะครับ ฐานของตัวชอช้างนะครับ ก็จะห่างนะครับ จะห่างจากพระพักตร์ของพระองค์ท่านมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะห่างกว่าแบบที่มีราคาแพงเยอะเลยนะครับ มีช่องว่างเยอะเลยนะครับ ก็ให้ดูข้อความคำว่ารัชกาลที่ 9 อีกนะครับ หัวของตัวรอเรือนะครับ ก็จะห่าง จากพระเศียรของพระองค์ท่านมากเลยนะครับ แบบนี้คือแบบไม่มีราคานะครับ และมาดูแบบราคาแพงทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นให้ดูเลข 50 ไทยและเลข 50 อาราบิกนะครับ ฝั่งซ้ายมือทางหน้าจอนะครับเลข5ไทยกับเลข0นั้นจะชิดติดกันเลยนะครับเห็นนะครับจะชิดติดกันเลยนะครับ และเลข5ไทยนั้นนะครับก็จะชิดติดกับขอบเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับจะชิดเลยนะครับ และฝั่งขวามือทางหน้าจอนะครับเลข0นั้นก็จะชิดติดกับขอบเหรียญเช่นกันนะครับ แบบนี้คือแบบที่มีราคาแพงนะครับ และแบบที่ไม่มีราคานั้นนะครับมาชมแบบที่ไม่มีราคาบ้างนะครับเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ แบบที่ไม่มีราคานะครับเลข5ไทยกับเลข0นั้นนะครับ ที่เป็น ตัวเลขฝั่งซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ จะห่างกันนะครับจะไม่ชิดกันนะครับจะมีช่องว่างนะครับ เลข5กับเลข0จะห่างกันจะไม่ชิดนะครับ แล้วก็เลข5ไทยนั้นก็จะห่างจากขอบมากเลยนะครับเห็นไหมครับ จะมีช่องว่างเยอะเลยนะครับ เลข0นะครับฝั่งขวามือทางหน้าจอนะครับก็จะห่างจากขอบมากเช่นกันนะครับ แตกต่างกับแบบที่มีราคาแพงมากเลยนะครับ แบบนี้คือแบบไม่มีราคานะครับผมไม่รับซื้อนะครับหากใครมีแบบที่มีราคาแพงที่ผมได้อธิบายไป ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นนะครับ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ40,000 บาทนะครับแต่ถ้าว่าเหรียญนั้นผ่านการใช้งาน ราคาก็จะ drop ลงตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ID Line นะครับ ก็คือ ID Line นี้นะครับ ที่จะเป็นช่องทางการติดต่อกระผมนะครับ คือ ID Line นี้นะครับฝากหน่อยนะครับในคลิปนี้หากใครมีนะครับ